เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับสวยๆถูกๆคันนี้ Toyota Camry ครับอดีตรถหรูโฉมผู้นำเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะครับคันนี้เบาะปรับไฟฟ้าด้วย 2.4 Q นะครับเป็นตัวท็อปครับตัวท็อปเครื่องดีเกียร์ดีแอร์เย็นรถบ้านนะครับคันนี้ไม่ใช่รถประมูลครับรถบ้าน เดิมๆเล่มเอกสารชุดโอนครบไปขับกันหรูๆได้เลยช่วงล่างแน่นนิ่มนั่งสบาย สีสันสวยงามบอดี้กว้าง ห้องเครื่องโอเคครับยังสวยคันหน้าบางๆเลยทีเดียว อาจจะมีฝุ่นจับกันบ้างครับเข้าคาแคร์หน่อยก็สวยไม่มีรอยชนหนักครับสติ๊กเกอร์เดิมโรงงานอยู่ครบรูน็อตยังกลม เบาะหนังสีครีมเกียร์ออโต้ กระจกไฟฟ้าแผงสวิตช์แผงคอนโซลตัดลายไม้ครับสวยหรู VIP มีแอร์ที่ตอนหลังด้วยครับเย็นฉ่ำทั้งคัน เบาะใหญ่กว้างนั่งสบายครับ คันนี้อยู่ขอนแก่นนะครับเล่มชุดโอนครบ สนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ